Uh, most of the time when these people be talking, I don't even hear them. I don't. They talk and they talk, but I do not hear shit when I'm near them.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SWAGz Channel นะฮะ อยู่กับผมคิด SWAGz นะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับการขึ้นอาวุธนะฮะบวกเจ็ดนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้ฟาร์มครบแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าใช้เวลานานเกินไปหรือเปล่านะนะขี้เกียจนะฮะช่วงนี้ อาวุธเลยขาดตอนนะครับผมอ่าโอเคฮะ ตอนนี้จะมาขึ้นขั้นเจ็ดนะครับผมก็มาลองสักรอบหนึ่งนะฮะก่อนที่เราจะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะโอเคนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเนาะมาเอ้ยก่อนอื่นเลยต้องถอดอาวุธก่อนนะครับแล้วก็วัตถุดิบนะครับของการขึ้นบวกเจ็ดนั้นก็คือนี่เลยครับผมเข้าไปที่ Dragon Express ครับแล้วก็นี่ครับเลือกที่เหรียญเห็นไหมแล้วก็นี่เลยครับขวานอลงการเงินนะครับแหมชื่อต้องใช้ห้า นาริวซิเวอร์นะครับในการแลกออกมานะฮะจัดไปหนึ่งอันโต๊ะมาเท่านี้นะฮะวัตถุดิบในการขึ้นบวกเจ็ดนะครับก็พร้อมแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับนับสามนะฮะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe นะครับฝากกด subscribe ให้ด้วยนะฮะดังนั้นถ้าพร้อมแล้วนับสามครับสาม สอง หนึ่งไปครับไอสัตว์เสียงดังฟังชัดโอเคนะครับผมก็เอาเป็นว่าเจอกันอีกทีหนึ่งตอนบวกเจ็ดแล้วกันนะฮะใช้เยอะเหลือเกินนะฮะใช้ตั้งห้าเม็ดเนี่ยโอเคสมใจอยากกูแล้วนะฮะวันนี้ดังปั้งนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ